บ้านหรู 1 เอเคอร์ที่ประเทศญี่ปุ่น ค่าตัวทัดดาวนักวอลเลย์บอล ทัดดาวนึกแจ้ง เตรียมบินกลับไทยหลังได้รับอาการไม่ดี ประสานทีมแพทย์ดูแลรักษาให้หายเร็วที่สุด หวังกลับมาช่วยทีมชาติไทยในการแข่งขันชิงแชมป์โลกปลายปีนี้ ไม่สามารถลุกยืนได้ทางทีมแพทย์ของสมาคมได้ปรึกษากันลงความเห็นเบื้องต้นว่าสามารถรักษาได้จะใช้เวลา 6-8 สัปดาห์ และแนะนำให้กลับมาตรวจสอบอย่างละเอียดที่ประเทศไทย จากผลงานอันน่าประทับใจของทัดดาวนึกแจ้ง กับการลงสนามรับใช้ต้นสังกัด อย่างประเทศญี่ปุ่น หลังจากที่ก่อนหน้านี้ ทัดดาวเคยโชคร้าย จนต้องร้างสนามไปนานเกือบ 2 ปีเต็ม แต่ปัจจุบันเจ้าตัวได้สร้างสถิติเป็นนักตบลูกยางสาวชาวไทย ที่คว้าแชมป์ลีกอาชีพในแดนประดิบต่อจากแก้วกัลยา แล้วเราจะพาชมบ้านหลังน่ารักน่ารักที่เธอพักอาศัยอยู่ บอกเลยชีวิตดีมาก บ้านหรู 1 เอเคอร์ที่ญี่ปุ่น ทัดดาวนึกแจ้งค่าตัว 120 ล้านเยน เงินเดือนที่ได้จากสโมสรค่าเบี้ยเลี้ยง แต่อัตราเงินเดือนรายได้ของนักกีฬาวอลเลย์บอลเพิ่งมาบูมใน 4-5 ปีเท่านั้น ในระบบนักกีฬาอาชีพกว่าจะฝ่าฟันขึ้นมามีรายได้งาม ก็เคยผ่านความลำบากมากมาย ทีมชาติบางคนมีรายได้เพียงหลักหมื่นต้นๆ ไม่เพียงพอในการเลี้ยงครอบครัว ปฏิเสธไม่ได้ว่าทัดดาวคือความหวังใหม่ของวงการวอลเลย์บอลไทย เพราะว่าเจ้าตัวสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง และก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในตัวหลักของทีมชาติได้สำเร็จ แม้ว่าช่วงแรกจะยังต้องรอโอกาสอยู่ที่ข้างสนามเป็นส่วนใหญ่ แต่เมื่อถูกเปลี่ยนตัวลงสนาม ทัดดาวก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่ามีศักยภาพมากพอ ที่จะขึ้นมาเป็นตัวแทนของรุ่นพี่ในยุค 6 เซียน ปกติค่าตัวนักกีฬาจะมี 2 ส่วน ค่าตัวจากการซื้อขายย้ายทีมสโมสร ที่จะต้องมีการตกลงกันว่าจะแบ่งให้กับสโมสรเท่าไหร่ และนักกีฬาจะได้เท่าไหร่จากสัดส่วนค่าตัวที่มีการซื้อขายเท่าไหร่ เงินเดือนที่ได้จากสโมสรค่าเบี้ยเลี้ยง เช่น เบี้ยเลี้ยงการเข้าไปเล่นทีมชาติ ที่ออกให้โดยสนามวอลเลย์บอล ทั้งนี้ในส่วนของค่าตัวและเงินเดือน สโมสรจะเป็นผู้จัดการบริหาร และตกลงกับนักกีฬา